เออ
อ๋อ
Love at First Bite พามา
มันออกนะครับไอ้สอง
วันนี้บ้านของคุณลุง
มี
ให้ภาคแทนให้ภาคแทน
สองโลสามโลเพียบหมดเลยเต็มเลยอ่ะ
นี่เราพามาดู
เพราะผมเอามาปลูก
คุณลุงขึ้นมะพร้าวที่สวนด้านหลังบ้าน
แม่ผมหลัง ตอนก่อนผมทำตาลมะพร้าวแล้วผมตกต้นมะพร้าวเลยเลิก
อันนี้เป็นสวนคุณลุง
อืม มัน
มะพร้าว
กวาด
มันต้องเป็นมะพร้าวแบบไหนนะลุงที่จะทำได้
กวาดไปคนละทาง
มันคือมะพร้าวนี่นะ
นี่ก็เป็นสวน
เก็บรายละเอียด
มะพร้าวของคุณลุงวันนี้เราบุกมาถึงที่
เรา จันลองสังเกตนะ
Love at First Bite พามาเที่ยวใน
ทำให้เรารู้เรื่องออกดีมาก
วันอาทิตย์ สบายๆหลังจากฝนตก และนี่น้องซันก็ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ด้วยเลย
อย่างเงี้ย
เราตัดน้ำตาลจากจับ
น้ำตาล
สวัสดีครับ
จะจันสิครับ
นี่ นี่พิธี ลุง
ผมจะไปรู้นะผมขายไปทาง
คุณคุณตา เอ้ยคุณลุงพิธีกร เอ้ยคุณน้าพิธีกรของเรา
หลวงพ่อบาแหลม ไปหาไอ้เปลือก
แกเล่าตอนนั้นว่าตั้งแต่หนุ่ม
นี่ก็เป็นมะนาว
ไอ้เปลือกตะเคียนน่ะ
เออ
มาจาก
สองพันด้วยนะคะ
มะนาวจากสวน
มันมันเกิดต้องเกิดไอ้อะไร
ๆลำบากมากเลย
ผมว่า
แต่
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าทางคงจะเปรี้ยวใส่
ตอนนี้ก็มีตังค์แล้ว
เคียนไอ้
ข้าวผัดคงจะอร่อยอะพริกอย่างตื่น
ทางสมุทรปราการนู้นก็ทำน้ำตาลเยอะนะครับดงน้ำตาลเลย
เอาว่าให้
นี่คุณลุงคุณป้าเขาก็นั่งคุยกัน
แล้วไอ้
ป้าสองป้า
เปลือกนั่นมัน
ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อทิ้งหรือยังไงหรือเราเอาต้นมาปลูกเลย
ป้าใหญ่ป้าเล็ก นี่ป้าน้อย
คนที่สาม
ไม่ครับเราไปซื้อเขามาครับ
เออ
ซื้อมาเป็น
นี่คุณลุงผู้
หลายๆโล
อ๋อ
ใจดี
โอ้โห
มันใส่เยอะไหมฮะ
ฮะคือใส่คือสมควรว่าเราก็ดูประมาณนะครับ
นี่หลังจากปอกมะพร้าวให้เราทานกันแล้ว ก็ยืนคุยกัน
ผมไปขายดีนะดูผมกล้ารับรองแค่ทานทานน้ำตาลผมปวดท้องแถมให้เลย
เออ
นี่เห็นไหม
ลองกี่ลูกเนี่ยมะพร้าวแปดใช่ไหม
ผมไม่เอาสิ่งเจือปนใส่นี่ สิ่งเจือปนหมายถึงว่า
ลุงขายลูกเท่าไหร่นะมะพร้าว
เอาอย่างนู้นมาปนอย่างนี้มาปนผมไม่ชอบ
เอาคิดตังค่ะคุณลุงมะพร้าวแปดลูกไอ้นี่ห้าสิบ
อะไรครับ ห้าสิบลูกเลยครับ
อ่าร้อยห้าสิบบาท
ตกใจ
สามสามลูกสิบใช่ไหมคะอ่าเอาไปห้าสิบบาท
ครับผม
ถ้าบอกลุงว่าห้าสิบบาทห้าสิบลูกนะ นับไปสาม
นี่วันนี้ Love at First Bite บุกมาถึงบ้านคุณลุง
ถ้า มะพร้าวห้าสิบลูก ผมว่าเอารถปิกอัพมาใส่เลยไหมครับ
เออ มะพร้าวนี่มันมากเลย
อืมแต่เนื้อเนื้อแน่นดีค่ะพี่หนู
ก็เนื้อมันมัน
เนื้อมัน
เนื้อยางแล้ว คอบอกเพราะบอก
วิดีโอ
เท่าไหร่คะ
แตนบายลูกค่ะ
แปดร้อย แปด
อะไรครับ
ต้องรับ